สวัสดีครับท่านสมาชิกที่มีความศรัทธา ต่อครูบาคำตัน ขัตติโย วัดดอนจืนอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ พระผงเกศารุ่นแรกของครูบาคำตันนะครับ ซึ่งเป็นพระผงเกศาที่ เชื่อว่าทางถอดแบบถอดพิมพ์มาจาก เหรียญรุ่นแรก ของครูบาคำตันนะครับ เป็นพระผงเกศาที่ออกในวาระเดียวกันนะครับ สร้างเมื่อปี 2118 นะครับ มีคนบอกผมว่า ตอนที่มากราบครูบาคำตันนั้นนะครับ ครูบาคำตันก็จะ ใส่พระผงและเหรียญ ไปในซองพลาสติกแบบนี้นะครับแล้วก็จะแจกคู่กัน การทำบุญก็แล้วแต่ว่า เราจะถวายปัจจัยให้ทางวัดเท่าไหร่นะครับ ครูบาคำตันท่านจะไม่รับเงินด้วยมือนะครับท่านจะให้ ญาติโยมบริจาคลงไปในกล่องนะครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่าจาก คนที่เคยมากราบครูบาคำตันนะครับ ลักษณะของพระผงเกศานะครับ เนื้อ จะมี ลักษณะเป็นผงน้ำมันนะครับ ผงน้ำมันสีออกน้ำตาล เทาๆนะครับ <coughs> บางองค์ก็มีลักษณะออกเป็น น้ำตาลออกส้มๆนะครับ ทั้งนี้ก็แล้วแต่ สภาพการเก็บรักษานะครับ พระผงเกศานี้นะครับเสน่ห์ของพระผงเกศาก็คือ มักจะปรากฏนะครับ เส้นเกศาของครูบาคำตันนะครับ อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะครับ เป็นเกศานะครับ บางเส้นก็หลุดออกไปนะครับ บางเส้นก็ยังค้างอยู่ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันตารางนะครับ คล้ายๆกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ พระผงเกศาถือว่าเป็นพระผงที่ พบเจอน้อยนะครับ เนื่องจากว่าการเก็บรักษาที่ยากนะครับ การพบเจอ สภาพสวยๆสมบูรณ์จึงเป็นเรื่องยากมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการบิ่นกระเทาะเล็กๆน้อยๆนะครับตามขอบ ลักษณะแบบนี้นะครับ ยิ่ง หากมีความ สมบูรณ์นะครับ ก็จึงเป็นที่นิยมแล้วก็ มีเกศาเยอะๆนะครับก็จะเป็นที่นิยม อย่างผมก็จะเชื่อว่าการที่เรามีพระผงเกศาครูบาคำตัน ติดตัวนี่นะครับ มันก็เปรียบเสมือน การที่เรามี ครูบาคำตันติดตัวเราอยู่เช่นกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ